สบายดีทุกคนพบก,กับซองน้องควันตาสาวได้มือนี้น้องควันตาสาวได้จะมาพาทุกคนแกะก่องเนาะอันนี้จะเป็นก่องพิเอนันเฮาต้องได้ไปเบิ้งนําเดียวรุ่นนําเดียวมาเบิ่งนําเดียวว่ามันเป็นก่องพิเร แกด้แลนะนั่นคือแทมแทมแทม,แทมอันนี้คือซีดโง่แดเงเลยทุกคนเคยกินบออันนี้เป็นครั้งแรกของสาวไดเลยเด้อตัวเด่นต,ตัวดังในติ๊กต็อกถ้าทุกคนได้ดินติ๊กต็อกก็คือสิเห็นเนาะว่ามันดังแหงตัวนี้ฮะนะซีดโง,ดง่แดงเขาลิตมาจากประเทศเวียดนามเนาะแต่ะว่ามันมีคุณประโยชน์หลายเลยเดี๋ยวชิม,มาแกเฮเบิ่งวบาน้าตามันจะเป็นแบบเลยฮะนะ นี่กแกแล้วแล้วนี่ได้ประมาณนี้เด้อมันจะเป็นก้อนเป็นซินแบบนี้แหละได้ประมาณแปดหรือว่าแปดซินเนาะเดี๋ยวสาวใายจะมากินเฮเบิ่งว่า,สารสชาติมันจะเป็นแนวเลือ หน้าตาของมันมันจะเป็นประมาณนี้เป็นสีขาวๆแล้วก็สีหอมๆรสชาติมันก็จะบมันๆแล้วก็เค็มๆม,มีได้รสชาติหวานเอ้อตัวนี้มีได้น้ำตาลเด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้คือเดียวเดอ้อเขาโบมานะะใครก็ไ <c ười> ม่เคยกินจา้าเธอทุกคนเอ้ยนี่ครั้งแรกในะชีวิตเห็นเขากินอยู่ในติ๊กตอกนะคือว่าเป็นตาแซบแหง้ง แต่ว่าเอามากินเบิ่งกระแซบอยู่ได้มันก็ขึ้นกับผู้มากกันแหละผู้มีมากก็ว่ามีแซบผู้มากก็ว่าพ่อกินแต่สําหรับสามผูไทยหันพ่อกินอยู่เลยทุกคนก่อนที่หนึ่งผ่านไปก่อนที่สองกระถามาเลอกินไปกินมากะเพิินไปทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้มีปืนไายเด้อทุกคนมากินชีเถอะทุกคนเบิ่งชื้อๆนะเพราะว่ามีเคยกินกันเลยว่าเอามาทายคลิปเบิ่งแล้วก็ เที่ยวทุกคนคอมเมนตว่าเคยกินบ่แล้วมันมีเปคุณประโยชน์คือเขาว่าบ่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นาะทุกคนไปกันเด้อบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เามาเบิง